คุณผู้ชมครับล่าสุดต้องบอกว่าดุเดือดจริงๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่ทางตำรวจเนี่ยมีการแถลงสรุปสำนวนคดีการสืบสวนสอบสวน ในคดีของคุณแตงโมนะครับที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตเมื่อวานนี้เนี่ย สาเหตุการเสียชีวิตที่ทางตำรวจสรุปออกมาคือขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ ส่วนบาดแผลจุดใหญ่ที่อยู่บริเวณขาของคุณแตงโมเนี่ยนะครับตำรวจ บอกว่าเกิดจากการที่โดนใบพัดเรือเนี่ยพัดโดนขา นี่เป็นสิ่งที่ตำรวจสรุป นะสำนวนคดี นะครับยืนยันว่า ไม่ใช่อุบัติเหตุไม่ใช่ฆาตกรรมแต่มีคนประมาททำให้คุณแตงโมเนี่ยต้องเสียชีวิต ล่าสุดหลังจากตำรวจแถลงสรุปสำนวนเมื่อวานวันนี้ คุณเบิร์ตแฟนหนุ่มคุณแตงโม ออกมาเคลื่อนไหวได้ดูเดือดจริงๆ ผ่านทาง IG นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจเขาแถลงสรุปสำนวนนะครับความเห็นของพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ยืนยันว่ามีการสั่งฟ้องผู้ต้องหา5คนบนเรือแก๊งสปีดโบ๊ทบวกอีก1คนก็คือกุนซือ ที่ให้คำแนะนำกับแก๊งสปีดโบ๊ทก็เป็น6ผู้ต้องหาที่ถูกสั่งฟ้องในคดีคุณแตงโม แล้วก็มีการนำตัวส่งอัยการจังหวัดนนทบุรี นะครับเพื่อที่จะให้อัยการสั่งฟ้องหรือว่าไม่ฟ้องอะไรยังไง อัยการต้องตรวจสำนวนก่อน ตำรวจใช้เวลาสืบสวนสอบสวน2เดือน ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยคุณแม่คุณแตงโมกับทนายเดชาก็เดินทางไปรับฟังการแถลงสรุปสำนวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจด้วยเช่นกัน คุณแม่คุณแตงโมแล้วก็ทนายเดชาพึงพอใจการทำงานของตำรวจ ในระยะเวลา2เดือนที่ทางตำรวจเนี่ยเขาสืบสวนสอบสวน เพื่อที่จะหาพยานหลักฐานมาตอบสังคมตอบแฟน AFC ของคุณแตงโมว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นอะไรยังไงนะครับมีคนจงใจไหม หรือ เป็นอุบัติเหตุ แต่แน่นอนว่าทุกคนก็ทราบดีแม้ว่าการสืบสำนวนจะเสร็จสิ้นไปแล้วในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับจะจบหรือไม่จบไม่รู้แต่ตอนนี้อยู่ในชั้นอัยการตรวจสำนวนกันอยู่ ล่าสุดคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มคุณแตงโมครับออกมาโพสต์ข้อความระบุผ่านทางสตอรี่ IG อุบัติเหตุพ่อง นี่ แรงไหมครับแรงมากผมยังตกใจเลยนะครับคุณเบิร์ตแรงจริงๆลองเป็น แม่ จุดๆดิ นี่ แล้วก็ ถ้อยคำค่อนข้างหยาบคาย นะครับค่อนข้างหยาบคาย ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่ คุณเบิร์ตไม่ค่อยออกมาเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะครับในระยะเวลาการที่ทางตำรวจในสืบสวนคดีมีหลายคนออกมาเคลื่อนไหวแต่ทางคุณเบิร์ตไม่เคยออกมาเลยน้อยครั้งนะครับตั้งแต่พิธีไว้อาลัยมาเนี่ย วันนี้เคลื่อนไหว ล่าสุด แบบรุนแรง ไปถึง ตำรวจที่มีการสรุปสำนวน คดีว่า กรณีนี้เนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุมีการประมาทเกิดขึ้นบนเรือ ความเคลื่อนไหวล่าสุดจากคุณเบิร์ตแฟนแตงโมครับ อุบัติเหตุพ่อง ข่าวไว Thainews คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ